ไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดติดตามกันแล้วค่ะคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐการแจกจ่ายเงินเยียวยาต่างๆที่เกดนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันที่นี่เพจ Saradee กับพี่เกดนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะกำลังจะเริ่มใช้แล้วรอบแรกในวันที่1เมษายนนี้คนที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่1เมษายนนี้ก็คือกลุ่มคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยแล้วภายในวันที่26มีนาคมซึ่งเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ5วันเท่านั้นนะคะทุกคนใครได้รับสิทธิ์แล้วอย่าลืมไปยืนยันตัวตนกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะการยืนยันตัวตนเนี่ยกลับมาแล้วนะคะอย่าลืมเช็คในเว็บไซต์นะคะว่าสถานะการยืนยันตัวตนเราเป็นสีเขียวแล้วหรือยังนะคะถ้ายังเป็นสีแดงอยู่แสดงว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะกลับไปที่ธนาคารอีกรอบหนึ่งเพื่อสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนนะคะแต่ถ้าใครเป็นสีเขียวแล้วพร้อมใช้สิทธิ์ด้วยกันในวันที่1เมษายนนี้เลยค่ะสำหรับเงินต่างๆที่จะเข้าในวันที่1เมษายนก็มีดังนี้นะคะมีทั้งหมด6สิทธิ์ด้วยกันค่ะรวมไปถึงสิทธิ์ที่เป็นเงินสดกดใช้ได้ด้วยนะคะวงเงินที่1ค่ะวันที่1เมษายนนี้รับไปเลยนะคะวงเงินค่าซื้อสินค้า300บาทต่อคนสำหรับวงเงินนี้ค่ะเวลาใช้สิทธิ์นะคะนำบัตรประชาชนของเราไปใช้สิทธิ์กับร้านธงฟ้าได้เลยนะคะไม่ว่าร้านธงฟ้าจะเป็นเครื่อง EDC หรือเป็นแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะไปใช้สิทธิ์ได้ตามปกติค่ะนำบัตรประชาชนของเราไปด้วยและที่สำคัญรหัส6หลักนะคะที่เราเป็นคนกำหนดตอนที่เราไปยืนยันตัวตนนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้สูงอายุทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะจดรหัสไว้เก็บไว้อย่างดีเลยนะคะอย่าบอกใครเป็นอันขาดนะคะมิจฉาชีพเยอะมากนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องใช้วิธีการจดเอานะคะวงเงินต่อไปค่ะเป็นวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะจากเดิมเนี่ยตอนประกาศครั้งแรกนะคะให้สิทธิ์80 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะคะในรอบของเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนนี้นะคะล่าสุดก็ได้มีการปรับเพิ่มอีก20 บาทนะคะรวมเป็น100 บาทแล้วนะคะในช่วงของเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนใครต้องการซื้อก๊าซหุงต้มอยากใช้สิทธินี้นะคะสามารถนำบัตรประชาชนเราไปใช้กับร้านที่รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะคะที่สำคัญก็คือรหัส6หลักเช่นเดียวกันค่ะวงเงินต่อไปนะคะเป็นวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน750 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะโดยสามารถใช้โดยสารกับระบบขนส่ง8ประเภทเลยนะคะตั้งแต่รถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.รถบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.รถไฟฟ้าบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BTS นะคะรถไฟฟ้ามหานครค่ะ MRT และบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินจำกัดรถไฟนะคะรถร่วมเอกชนขสมก.
รถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานคร รถเอกชนร่วมบขส.และรถเอกชนรถสองแถวรับจ้างและเรือโดยสารสาธารณะโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทรถนะคะกล่าวคือโดยรวมแล้วนะคะใช้โดยสารอะไรก็ได้ตลอดทั้งเดือนรวมแล้วไม่เกิน750 บาทวิธีการใช้สิทธิ์ก็เพียงนำบัตรประชาชนและรหัส6หลักที่เรามีนะคะไปใช้สิทธิ์กันได้เลยค่ะส่วนต่อไปนะคะเป็นเงินช่วยจ่ายค่าไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะกรณีที่ใช้ไฟฟ้าวงเงินเกินกำหนดนั้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะใครได้รับสิทธิ์แล้วนะคะยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าใกล้บ้านได้เลยนำบัตรประชาชนและบิลค่าไฟเดือนล่าสุดไปลงทะเบียนนะคะไปก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนยิ่งไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะการรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟในส่วนนี้นะคะจะแตกต่างกับการรับสวัสดิการรอบเก่านะคะรอบนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะเดือนไหนที่เราใช้ไฟเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะในบิลค่าไฟจะขึ้นว่า0 บาทนะคะเราไม่ต้องไปจ่ายค่ะทางกระทรวงการคลังนะคะได้ทำการจ่ายตรงให้กับการไฟฟ้าโดยตรงเลยนะคะไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไม่ต้องไปกดเงินสดที่ตู้ ATM อะไรกันแล้วนะคะวงเงินต่อไปค่ะเป็นเงินช่วยจ่ายค่าน้ำประปานะคะจำนวน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน100 บาทแต่ไม่เกิน315 บาทผู้ได้รับสิทธิ์นะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือ100 บาทและส่วนต่างนั้นผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายเองนะคะแต่ในกรณีที่ใช้เกิน315 บาทผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำทั้งหมดนะคะในส่วนนี้ก็จะเหมือนค่าไฟเลยไม่ต้องสำรองจ่ายกันแล้วนะคะทางกระทรวงการคลังเนี่ยจ่ายตรงให้กับการประปาเลยเดือนไหนเราได้รับสิทธิ์นะคะใช้ตามเกณฑ์ถูกต้องในบิลค่าน้ำนะคะก็จะแจ้งยอด0 บาทนะคะเท่ากับเดือนนั้นไม่ต้องจ่ายนะคะและที่สำคัญนะคะคนที่จะลงทะเบียนรับส่วนลดค่าน้ำได้นะคะก็จะเป็นคนที่ใช้น้ำประปานะคะจากการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคนะคะส่วนใครที่ใช้น้ำประปาขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะหรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าประปาหมู่บ้านนะคะในส่วนตรงนี้ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะทุกคนและสิทธิสุดท้ายนะคะจะเป็นสิทธิ์สำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนะคะในกลุ่มนี้จะได้รับเงินคนพิการเพิ่ม200 บาทต่อเดือนค่ะในส่วนนี้นี่เองนะคะตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการเองหรือเป็นญาติๆนะคะเป็นผู้ดูแลผู้พิการจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะในรอบนี้เนี่ยจะไม่ต้องใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดแล้วนะคะเงินจะเข้าบัญชีโดยตรงเลยเข้าบัญชีผู้พิการเลยตามที่ทางรัฐได้แจ้งไว้ว่าให้ผู้ได้รับสิทธิ์ทุกท่านนะคะผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนค่ะเมื่อถึง กำหนดนะคะโอนเงินให้กับกลุ่มนี้นะคะ200 บาทเนี่ยก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยแหละค่ะเข้าสู่บัญชีเงินฝากของผู้พิการโดยตรงเลยนะคะเมื่อรวมกับเบี้ยยังชีพตอนต้นเดือนนะคะทุกวันที่ 10เนี่ยรับ800 บาทแล้วนะคะรับวันที่ 22 ของเดือนอีก 200 บาทเข้าบัญชีนะคะก็จะเป็น 1,000 บาทค่ะข้อมูลนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากกระทรวงการคลังค่ะแล้วก็ตามที่ได้แจ้งไปเลยนะคะทางรัฐเนี่ยแจ้งให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านเลยนะคะไม่เฉพาะผู้พิการนะคะทำการผูกพร้อมเพย์บัญชีเงินฝากกับหมายเลขบัตรประชาชนค่ะส่วนใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้แต่ยังไม่มีบัญชีก็สามารถเปิดบัญชีพื้นฐานได้เปิดบัญชี0 บาทกันได้เลยนะคะซึ่งรายชื่อธนาคารนะคะเกดก็ได้ชี้แจงให้ทุกคนได้ฟังไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะใครจะไปที่ไหนก็ได้นะคะว่าจะเป็นกรุงไทยกรุงเทพกรุงศรีนะคะกสิกรไทยค่ะไปกันได้เลยนะคะซึ่งส่วนตัวเกดแล้วนะคะไปเปิดที่กสิกรไทยมาแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปและผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะทางรัฐให้ความช่วยเหลือมากมายนะคะใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารก็กดติดตามกันไว้ได้สำหรับในคลิปนี้นะคะเกดนำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ